ตำรวจไซเบอร์ตามรวบหญิงวัย 56 ปี เปิดบัญชีม้า ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกผู้เสียหายลงทุนเทรดทองสูญเงินกว่า 8 ล้านบาท พบมี 5 หมายจับติดตัว เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 พลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรม ได้นำกำลังพร้อมหมายจับศาลอาญาที่ 3312/2566 ลงวันที่ 28 กันยายน 2566 เข้าจับกุมนางอัญชลีพลศรีอายุ 56 ปีชาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ทั้งนี้ตามนโยบายของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผบ.ตำรวจให้ทำการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่สร้างความเสียหายต่อประชาชน โดยเร่งรัดให้สืบสวนหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับตำรวจไซเบอร์ว่า มีคนร้ายใช้บัญชีรายชื่อ ยุ่งเอส่งข้อความมาหาผู้เสียหายอ้างว่าสนใจจะติดต่อซื้อคอนโดมิเนียมที่ผู้เสียหายเคยโพสต์ขายไว้จากนั้น จึงได้มีการพูดคุยกันจนสนิทสนม โดยได้ชักชวนผู้เสียหายลงทุนเทรดทองคำผ่านแพลตฟอร์มชื่อ Life K Coin ซึ่งคนร้ายอ้างว่าตนได้ลงทุนในแพลตฟอร์มดังกล่าวมานานแล้ว มีสำนักงานใหญ่อยู่ต่างประเทศสร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งทางผู้เสียหายเกิดหลงเชื่อคนร้ายเข้าร่วมลงทุนกับแพลตฟอร์มดังกล่าว โดยคนร้ายได้สอนผู้เสียหายในการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าวก่อนแนะนำการลงทุนให้ติดต่อกับฝ่าย Customer Service ในแพลตฟอร์ม โดยผู้เสียหายได้โอนเงินในการเข้าร่วมลงทุนไปยังบัญชี ธนาคารของนางอัญชลี รวมเป็นเงินกว่า 8 ล้านบาท ซึ่งจะมียอดเงินปรากฏเป็นตัวเลขในแพลตฟอร์มกระทั่งผู้เสียหาย เห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นกำไร และต้องการจะถอนเงินกลับไม่สามารถถอนได้ จึงรู้ตัวว่าโดนหลอกก่อนเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับคนร้าย ต่อมาจึงทำการสืบสวนจนทราบว่านางอัญชลี เป็นผู้ร่วมขบวนการหลอกลวงทำหน้าที่เปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับโดยติดตามจับกุมตัวได้ในพื้นที่ตำบลสะประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ เบื้องต้นให้การยอมรับว่าได้เปิดบัญชี ธนาคารขายให้กับผู้อื่นนำไปใช้ โดยไม่รู้ว่าจะถูกนำไปใช้ในการกระทำผิดนอกจากนี้ทางชุดจับกุม ตรวจสอบพบว่านางอัญชี ยังมีหมายจับในความผิดเดียวกันอีก 5 หมายจับประกอบด้วยหมายจับของบชสอท 2 หมายหมายจับของสภต.บ้านไร่ สถานีตำรวจภูธรปะทิวชุมพร และสภ.เมืองขอนแก่น โรงพักละ 1 หมายจับจึงประสานให้อายัดตัวก่อนควบคุมตัวไว้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป